ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີຍາມສວາຍໆ ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍປະມານ 9 ໂມງ. ສະບາຍດີພໍ່ອ້ອ.
ສະບາຍດີ.
ເຮົາຊິພາກັນໄປທາງໃດມື້ນີ້? ເບົາໄດ້ ເບົາໄດ້ ລົດຫຼາຍ ລົດຫຼາຍ. ຮະ? ຢາ ລົດຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ ໄດ້ ພາກັນອອກຂ້າງນອກອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້
ໄປຫາປາ
ໄປຫາປູຫາປາມື້ນີ້ ໄປເອົາໝາກໂມອີກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຊິໄກກວ່າເກົ່າແລ້ວ.
ຮະ?
ຊິໄກກວ່າເກົ່າແລ້ວ.
ອ້າວ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນບ່ອນເກົ່າບໍ່ລະ?
ບໍ່
ບ່ອນເກົ່າໝົດແຫຼະ.
ເອົາໜ້າເຂົາວ່າ ເອົາວ່າຄົນຫຼາຍເພື່ອນ.
ເອີ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຮອດສວນບ່ອນເກົ່າ ເຮົາເອົາມື້ນັ້ນເດ້ນີ້ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຂາຍໝົດແລ້ວສວນນີ້ນະ. ສົງໄສເພິ່ນຮູ້ວ່າເຮົາມາເອົາ <laughs> ເພິ່ນເລີຍຂາຍຍົກສວນ. ມື້ນີ້ເຮົາໄປສວນໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສວນນັ້ນບໍ່ໄດ້ກໍໄປເອົາສວນໃໝ່ເທົ່ານັ້ນຕົວະ. ໄປ ໄປ ມື້ນີ້ເຈົ້າກໍບໍ່ຢູ່ຄືເກົ່າບໍ່? ຮະ? ວ້າຍ ກໍດຽວເຈົ້າບໍ່ຢູ່ຄືເກົ່າແລ້ວຈັດໜັກ. ສັງເກດກະສອບພີ່ນ້ອງນີ້ ສອງໜ່ວຍບໍ່ ຫຼືໜ່ວຍໜຶ່ງນີ້?
ວ່າໜ່ວຍດຽວ
ໜ່ວຍດຽວບໍ່? ຈັດໜັກ ຈັດໜັກຂະໜາດນັ້ນ. ໄລຍະທາງມານີ້ກໍຕອນນີ້ກໍ 3 ກິໂລເຂົ້າໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ປະມານ 5 ກິໂລເນາະ ເພິ່ນຮອດເນາະ. ໜ້າບ້ານເພິ່ນກໍຄືເປັນໂຄກ ເປັນອັນນີ້ຄືບ້ານເຮົາແຫຼະພີ່ນ້ອງນີ້ ເປັນໂຄກ ມີຕົ້ນໄມ້ ຕົ້ນກົງ ຕົ້ນຕິ້ວ ຕົ້ນຈິກ. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງ ໃກ້ຊິຮອດຖຽງເພິ່ນແລ້ວວ່າຊັ້ນ. ກະດຽວຜູ້ເຈົ້າເພິ່ນບໍ່ຢູ່ ຈັດໜັກເດ້ພໍ່ເອີຍ. ເອົາທັງໝາກມ່ວງພ້ອມເດ້ນີ້. ແມ່ນ ເອົາໝາກມ່ວງພ້ອມເລີຍ. ມື້ນີ້ມາຂໍເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ມາຫຍັງດອກມື້ນີ້. ນີ້ໝາກມ່ວງນະ ໂອ້ ມ່ວງກາດໄດ໋ ຢາກໄດ້ມ່ວງກາດໄດ໋.
ມ່ວງນະບໍ່?
ມ່ວງກາດຊໍ ມ່ວງກາດຊໍ. ອັນນີ້ຖຽງລາວ.
แม่อ้อโทรไปอันน่ะเพิ่นเลยล่ะวะ
แล้ว
โทรบอกเมียเพิ่นเลยล่ะวะ
มาบัดนี้แห้งต่างกันตั้งใหม่บัดนี้อ้อยแห้งสูง
อ้อยงามอีหลีเนาะ มีคนอยู่บ่เด้
บ่อยู่
จัดหนักคะแนนนะ
ไปทางใดเด้ ไปอยู่สวนบ่
เออ
บ่ไทยอยู่
มีแต่รถไถอยู่ สงสัยเพิ่นอยู่สวน ใส่อยู่สวน หมากงิ้วนะพี่น้อง
เขาบ่เอาเลย
ฮะ บ่ได้ต่อยเอาติ
เขากอดเขาว่า
ฮะ
เขาเอาให้ คนละแก้วมาเอา
เออ โอ้ย ต่อยเอาแล้ว ได้สอบผู้ใดนี่นะ เจ้าว่าอยากพอ 10 สอบผู้จัก เดี๋ยวๆ เอากระสอบก่อน
เว้นก็ให้เอาหรือว่านี่ฮะ จัดไปเลยนะ
ในสวนนี่เหรอวะ
สวนตัวนี้แหละ
หมากโมพี่น้องล้วนๆเลยนี่ เต็มสวนอันเนี้ย เอ้า เฮาเอากระสอบมาหน่อยผมจ้ะพี่น้อง <laughs> ป๊าด แต่สะออนพี่น้องเอ้ย ไร่อ้อยพุ่น แม่นเบิดได้หั่น สุดแสงหูแสงตา แม่น้องอ้อโทรขอนำเพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาฮอดหน้าบัดสามีเพิ่นเพิ่นบ่อยู่ในเถียง แม่น้องอ้อเป็นเสี่ยวกับเจ้าของสวนบักโมพี่น้องเอ้ย เพิ่นโทรเคลียร์เลยติ
เคลียร์แล้ว
เนาะ
เอาโลด
เอาโลดว่าซั่น เอาถือมา โอ้ย สอบเดียวพี่น้องเอ้ย เสียดายเด้ บ่ได้ถือมาหลาย
สอบเดียวกันเลยเผื่อที่นะ แห้งออกมากับหาสอบให้ใส่
เว้านัวหัวม่วนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลักดอก ขอเพิ่นเรียบร้อย ผู้เจ้าเขาเจ้าบ่อยู่ เขาเจ้าก็สิว่าเฮาลักแหล้วแนวนี้ ลาวว่าบ่ จัดไปซะพ่อ กล้องเฮาก็อยากมืดนะ เอา โมบ่ได้ปลูกบ่ได้หดน้ำพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้หดน้ำหดใน อาศัยให้หมากโมกินน้ำนำอ้อยว่าซั่น เบิ่งมือมันเขาเจ้าว่าอ้อ
มือมันยังอันนั้นอยู่
มือยังอันนั้นอยู่บ่ มือยังอันนั้นอยู่ มือยังบ่ยุบเด้ มือมัน โอ้ย ยังบ่ทันยุบนี่พี่น้อง แต่สะออนสวนอ้อยเขาเจ้า ฮะ มันสิละลายนะ เออ เบ้ย หน่วย มือยุบแต่แม่ <laughs> ยังบ่ยุบอยู่
แตงโม
<laughs> บ่ได้แล้วคะแนนนี่ สิได้มาเลาะสวนอ้อยซื่อๆแหละพี่น้องเอ้ย คะแนนนี่
แต่มันกระสุกแล้วโอ้โห
เขาเจ้าคือจ่งร่องไว้ใหญ่แท้แต่พออ่อนนะ นี่แหละนี่ รถแล่น
แล้วก็อ้อยปลูกโม่ไปกับปากกา
เสียพื้นที่ไปหลายเติบเลย
เอาเจ้าของเขาเป็น
เดี๋ยวหานะใช้ก็บ่เห็นผู้เจ้าของเพิ่นน่ะ ย่างมาสิฮอด 5 นาทีแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้หมากโมจักหน่วยอยู่นี่
มันก็มาสุกๆอยู่ดอก
เบิ่งดูหมากลายๆนี่ กุ๊กกุ๊ก โอ้ย เสียงคักแต่ดิ
ยังอันนั้นอยู่
มือ สังเกตมือ
มือยังอันนั้นอยู่
มือเซิงขวัญมันนี่ตินี่ ใช้มือตัวนี้ โอ้ย ยังอันนี้หลาย ยังบ่ทันยุบ บ่ทันเหี่ยวเลย ฮะ โมจินตลาบ่เนี่ย
แล้วก็เป็นรูปกัน
สุกบ่ มือเหี่ยวบ่
เหี่ยวแล้ว
เหี่ยวแล้วเอา
หนักเนาะ
เออ เอาไปกระสอบผู้ใดพี่น้องเอ้ย ขอก็บ่ได้ขอหน่อยได้ อุ้ย หมากน้อยอยู่นี่นะ ปาไว้ก็ใหญ่ได้นี่เนาะ
ใหญ่ได้
เออ สวนเสี่ยวแม่น้องอ้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นโทรเคลียร์กันแล้วว่า ไอ้เสี่ยวเพิ่นน่ะไปงานแต่งว่าซั่น คันบ่พ้อก็เข้าไปเอาโลด เพิ่นว่าคันบ่พ้อสามีเพิ่นก็ได้ มาบ่พ้ออีหลี เอา หมากน้อยๆนะมันคัก หวานเด้ <laughs> เหี่ยวอยู่ มือบ่เหี่ยวบ่เอาเมือเด้ เสียดายบักโม เหี่ยวแล้วเนาะ มันยุบแล้ว นั่นดิ คืออัน เอานำเพิ่นชุดก่อนนั้น มันบ่สุก เสียดาย เจ้ามาอยู่กับแจรถ บ่ ปลากระสอบเลยพี่น้องเอ้ย เต็มสอบแล้ว หนักแฮง ได้หกเจ็ดหน่วยแปดหน่วยนั่นก็บ่ไหวแล้ว แบกบ่ไหวแล้ว สุกบ่ มา ย่อมา อุ้มซอย มา เปิดโถพี่น้องเอ้ย ไป เอาอีกจักหน่วย หนักแล้วเด้นี่
ไป พอ พอแล้ว
<laughs> หนักเลยเด้นี่ ปาดทิโธ่ โอ้ย ลมแฮงพี่น้องเอ้ย ถ้ามันบ่ลมแฮงสิฮ้อน
โอ้ กินไปเลย ได้
เรากินแล้ว ลุงเราบ่นี่ ลุงเจ้าของสวนบ่ อ้ายสวัสดีบ่ หรือว่าพี่อ้าย อ้ายบ่ โอ้ นี่พี่น้อง มาดูบ่ มาให้ยืน อุ้ย หน่วยใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่บ่หมูเฮานี่ สิยกๆ ขึ้นจักหน่อย โอเคค่ะ คือบ่เห็นหน่วยนะ โอเคนี่
เห็นหน่วยใหญ่
สุดยอดพี่น้องเอ้ย โอ้ แล้วมันบักแตงโมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิให้เบิ่ง สอบหนึ่งอีหลีพี่น้องเอ้ย จัดหนัก จัดหนัก เนี่ยพี่น้องเอ้ย จัดหนัก จัดหนัก
มาพอดีพ่อจับพอดี สอบหนึ่งเลย
พอดีสอบหนึ่งเนาะ อ้าว น้ำข่อยนี่ คลุย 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 เดี๋ยวไปเอารถมาใส่พี่น้องเอ้ย ลุงเพิ่นมาแล้ว โอ้ พระเจ้าเพิ่นอยู่ นั่งกินแตงโมอยู่เถียงเพิ่น จัดหนักโลดเพิ่นว่า ตามสบายว่าซั่น
จักมาเลย ไถมาสามสอง
อันนี้รถจักรซื่อๆ คันรถไถนี่แฮงสิหนักว่าซั่น ทิเถอะ เต็มบ่นี่
เต็ม
พอดีเต็มเลย
นี่ครับ
นี่พี่น้อง ผู้เจ้าเพิ่นเอาโลดเพิ่นว่าจัดหนักโลดว่าซั่น เอา เพิ่นเสนอมาพี่น้อง เฮาสิบ่สนองให้ มันก็เฮาก็สิ คันสิปฏิเสธเพิ่นก็มันบ่คือ <laughs> คันสิปฏิเสธเพิ่นมันบ่คือพี่น้องเอ้ย เฮาก็จัดเลย ขอหันหน้ามาหน่อยจักหน่อย โอ้ คือมืดแต่เนาะ จัดหนัก จัดหนัก
จัดเต็มเลย
กระสอบเลย
10
10 ปลายหน่วยเนาะ เดี๋ยวเอารถมาใส่เอาเนาะพ่อเนาะ หนักหั้นแหละ โอ้ กลัวแล้ว บ่ได้เว้าได้สอบ บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย หลายมื้อแล้วบ่ได้ออกข้างนอก แม่ เพิ่นสิไปไสล่ะ 6 โมงมาแล้ว ไป เฮาก็สิเมือคือกันพี่น้อง ลำลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน ขอบคุณทุกกำลังแฮงใจพี่น้องเอ้ย ที่ส่งมาให้ FC เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย ที่ให้กำลังแฮงใจเฮาเข้ามา พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้ สำบายดี